สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงกระซิบของวิญญาณ กับผมพัดและวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนครับ เพราะเรามีเพื่อนคู่หูที่พร้อมจะเล่าเรื่องผีให้หลอนจนขนหัวลุกไปด้วยกันเหมือนเคย สวัสดีครับแพรว
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แพลวเองนะคะ เจ้าแม่เรื่องผี เรื่องหลอน เรื่องเฮี้ยน วันนี้แพลวเตรียมใจมาเต็มร้อยเลยค่ะ เพราะเรื่องที่เราจะเล่ากันวันนี้ บอกเลยว่าหลอนมาก หลอนแบบมีมิติ หลอนแบบพล็อตแน่น ๆ และไม่ใช่แค่หลอนธรรมดานะคะ แต่คือผีที่ไม่ให้อภัย
ใช่ครับ ไม่ให้อภัยจริง ๆ และมันคือเรื่องของห้องล็อกตายโรงพยาบาลไม่ต้อนรับคนโลภฟังชื่อก็รู้สึกขนลุกแล้วใช่ไหมครับ เพราะแค่คำว่าห้องล็อกตายนี่ก็รู้เลยว่า คนที่เข้าไปไม่ใช่จะเดินออกมาได้ง่าย ๆ และที่สำคัญคือ ไม่มีใครรอดกลับมาได้โดยที่ไม่ถูกบางอย่างติดตามไปด้วยเหมือนกัน
เรื่องนี้พาเราย้อนกลับไปที่โรงพยาบาลศรีวรรณเวชค่ะ โรงพยาบาลที่ตอนนี้กลายเป็นตึกเก่าร้าง ไม่มีใครใช้งานมานานเป็น10 ปี แต่เคยมีเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ถูกเก็บงำไว้ในห้องหนึ่ง ซึ่งก็คือห้อง 314 หรือที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่า ห้องล็อกตาย
และเรื่องเริ่มต้นจากกลุ่มยูทูบเบอร์วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับ มีเบียร์เป็นหัวหน้าทีม เป็นคนทำคอนเทนต์ล่าท้าผีที่ชื่อช่องว่าท้าผีเอ็กซ์ตรีมที่อยากเข้าไปถ่ายคลิปในโรงพยาบาลร้างนี้ เพื่อหวังยอดวิวจากความสยอง ซึ่งพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่า นั่นคือก้าวแรกของการเดินเข้าไปในนรกแบบไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ แล้วพวกเขาไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะคะ ยังมีวุฒิมือกล้องแล้วก็เอ๋ที่คอยดูระบบเสียง ซึ่งทั้ง 3 คนนี้ก็ใจถึงมาก ถึงกับจะเข้าไปในห้องที่มีป้ายคำเตือนเขียนไว้เลย ว่าห้ามเปิดเด็ดขาดไม่ว่าจะได้ยินอะไร แล้วพวกเขาทำไงคะพลัด
เปิดสิครับ จะรออะไร ถ้าไม่เปิดก็คงไม่เป็นคอนเทนต์ใช่ไหมล่ะ แต่ที่เขาไม่รู้ก็คือ เบื้องหลังประตูนั้น มันมีบางอย่างที่ตื่นอยู่แล้ว และมันไม่ได้ต้องการให้ใครมาปลุกอีก
คือพาวชอบมากว่าเรื่องนี้ไม่ได้เล่าแบบเล่าเรื่องเดียววนๆไป แต่มันเปลี่ยนมุมมองคนเล่าเรื่อยๆ ตอนนึงเราเห็นผ่านกล้องของเบียร์ ตอนต่อไปเราก็ไปเห็นผ่านมุมของต้ม อดีตเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ 10 ปีก่อน และที่สำคัญ เขาโกหก
ใช่ครับ ตอมนี่มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ คือเขารอดจากเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ห้อง 314 มาได้คนเดียว ทั้งที่เข้าไปพร้อมเพื่อนร่วมทีม แต่เขาไม่เคยเล่าอะไรกับใครเลยว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ ในคืนนั้น และเขาก็ไม่เคยบอกด้วยว่าเขาเคยเอาบางอย่างออกมาจากห้องนั้น
และไม่ใช่ของธรรมดาด้วยนะคะ มันคือทองคำรูปหัวเด็กที่ฝังอยู่กับศพของผู้ป่วยหมายเลข 99 คนที่ว่ากันว่าตายอยู่ในห้องนั้น และไม่เคยออกมา
และคนที่ออกมาก็ไม่ได้ออกมาคนเดียวด้วยครับ เรื่องมันเริ่มสยองหนักขึ้นเมื่อเบียร์กลับไปอีกครั้ง พร้อมกล้อง แล้วคราวนี้กล้องบางตัวเริ่มถ่ายติดอะไรบางอย่างที่ไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น เช่น เพื่อนร่วมทีมที่ในกล้องปรากฏเพียงเบียร์คนเดียว ทั้งที่ทั้งทีมก็อยู่ด้วยกัน3คน หรือเสียงกระซิบว่า หนาว หิว ของฉัน
แล้วคือแบบตัวละครอย่างแป้ง นักศึกษาฝึกงานนิติวิทยาศาสตร์ ก็มาเกี่ยวด้วยอีกนะคะ เพราะเธอไปค้นเอกสารจนเจอบันทึกของพยาบาลที่เคยทำงานที่นั่น ซึ่งก็คือป้าของเธอเองที่เคยหายตัวไปแบบไร้ร่องรอย และยิ่งค้นลึกเท่าไหร่ ก็ยิ่งเจอความจริง ที่ทำให้เธอรู้ว่าวิญญาณที่อยู่ในห้องนั้น เธอรู้จักเธอด้วย
และวิญญาณนั้นไม่ใช่แค่รู้จักครับ แต่มันเลือกเธอไว้แล้วตั้งแต่ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ เพราะแม่ของแป้งก็เคยทำงานในโรงพยาบาลนั้นเหมือนกัน และเคยสบตากับผู้ป่วยหมายเลข 99 ที่ว่ากันว่าไม่ใช่แค่วิญญาณธรรมดา แต่คือบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว
ฟังดูเหมือนจะมีใครมาปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุคติใช่ไหมคะ ไม่เลยค่ะ เรื่องนี้ไม่มีใครได้รับการปลดปล่อย ไม่มีใครได้ไปผุดไปเกิด และไม่มีใครรอด
ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีด้วยซ้ำนะฮะ มันคือความลับของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างหาก คนที่โกหก คนที่ขโมยของต้องห้าม คนที่พยายามหนีอดีต โดยที่ลืมไปว่า มันจำทุกคนได้และไม่เคยลืมใครเลย
โอ๊ย พูดแล้วขนลุกอีกแล้วค่ะทุกคน ใครชอบแนวผีไทยแบบดิบๆ หลอนๆ ไม่โลกสวย ไม่พึ่งพระ ไม่พึ่งไสยศาสตร์ แต่หลอนด้วยกรรมและความลับ ต้องดูเรื่องนี้เลยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ครับ และถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆทั้งเรื่อง เราใส่ลิงก์ไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ไปกดฟังกันได้เลย รับรองว่าคุณจะไม่กล้าเปิดประตูโรงพยาบาลร้างอีกต่อไป
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกเสียงกระซิบจากวิญญาณในครั้งต่อไป
ช่องเสียงกระซิบของวิญญาณจะพาคุณเข้าไปใกล้ความตายอีกนิด ทุกครั้งที่กดฟัง
เจอกันในคลิปหน้าถ้าคุณยังกล้าฟังนะคะ